สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของอุ๋มอิ๋ม ISUZU SIAMCITY สาขาเกษตรนวมินทร์ทุกท่านนะคะ วันนี้อุ๋มอิ๋มอยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ เจ้า mu-x Active หนึ่งจุดเก้า นะคะ ขับ สอง สีขาวมุกเช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้อุ๋มอิ๋มจะพามาดูว่าลูกค้าเนี่ยแต่งอะไรกันบ้างนะคะ แต่ก็ตามมาเลยค่ะ นะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นี่เลยค่ะ เราจะเห็นล้อนะคะแล้วคันนี้ลูกค้าใส่ลาย ที อี สามเจ็ด นะคะ ก้านยกหยอดแดงสีดำเงานะคะ รัดด้วยยางเบอร์ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูข้างบนกันนะคะ ส่วนด้านบนตัวนี้คุณลูกค้าเปลี่ยนเป็นหูกระจกนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เหมือนกับตัวท็อปเลย แล้วก็กดพับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะนะคะ สำหรับตัวด้านในนะคะ น้องก็จะเป็นสีดำนะคะ เบาะผ้าพรีเมียมเดินด้ายตะเข็บขาวนะคะ อ่ะตรงบุด้านหน้านะคะ บุด้านหน้านี่จะเดินด้ายขาวให้แบบนี้นะคะ ตรงหูกระจกตรงนี้ที่ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ เราเปลี่ยนตรงแผงประตูให้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสีดำเงาทั้งสี่ด้านเลยอ่า นะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอค่ะ หน้าจอ Android นะคะ ขนาด เก้า นิ้ว พร้อมกับกล้องบันทึกหน้ารถ แล้วก็ตัวนี้มีปุ่มมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ นี่ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า mu-x Active ที่เราพร้อมปล่อยกันแล้ว เดี๋ยวดูด้านในค่ะ องศาตัวรถนะคะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวคาดเอวด้วยนะคะสำหรับท่านใดเนี่ยอยากจะติดตั้งเพิ่มก็สามารถแจ้งที่ปรึกษาการขายได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะสั่งติดให้ด้วยนะคะ ด้านในจะบอกว่านี้จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ลูกค้าเนี่ยมีการเปลี่ยนนะคะ ก็คือถอดออกแล้วก็ติดตั้งนะคะ อันนี้หมิมก็เอาเก็บไว้ให้ลูกค้านะคะ นี่วิธีแนวทางการแต่งรถค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะคะ สั้นๆ เพื่อที่ว่าสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะ จะได้รู้ว่า เอ๊ะถ้าเราจะแต่งแบบนี้แนวเนี้ยเราชอบหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการแต่ง นะคะ โอเค วันนี้คลิปสั้นๆค่ะ บ๊ายบาย